เอส กันตพงศ์ไม่ได้ร่วมฉลองวันเกิดลูกสาว เรียกได้ว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่จำเป็นต้องห่างกัน เพราะด้วยสถานการณ์ของโควิดตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่ว่าจะห่างกันไกลขนาดไหน ก็ยังได้มีโอกาสชมภาพของลูกสาวอันเป็นที่รักอยู่เสมอ ซึ่งน้องวาเลนติน่าก็ได้ขึ้นแท่นเป็นซุปตาตัวน้อย ที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ น้องวาเลนติน่าลูกสาวตัวน้อยของพระเอกหนุ่มหน้าเข้มเอส กันตพงศ์กับภรรยาสาวชาวเยอรมันคริสติน่าที่ต้องบอกเลยว่าชาวโซเชียลพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักราวกับตุ๊กตาเลยทีเดียว และเมื่อไม่นานมานี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในฐานะคนที่เป็นสามีและพ่อ เมื่อต้องส่งภรรยาและลูกสาว เดินทางกลับประเทศเยอรมัน เนื่องจากเชื้อโควิดที่ประเทศไทยค่อนข้างน่าเป็นห่วง และเพื่อให้ลูกสาวได้เรียนรู้ภาษาตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งหลังจากที่เอสได้โพสต์ภาพและข้อความออกไป ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก verynewsonline.com ขอบคุณค่ะ